สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ พาชมไฟ AmbientLight สวยๆ ที่วันนี้เราติดตั้งใน Honda Accord G9 นะครับ คันนี้ก็ เป็นเพื่อนกับเราในเฟซมา พักหนึ่งนะครับ แล้วก็ ติดตามพวกเราผลงานของพวกเรา อยู่ ก็ได้จังหวะได้ คิวนัดมาทำกันในวันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าเขามีติดเพิ่มเติมไฟสองเท้าข้างหน้าไปอีก2จุดด้วยนะครับ ก็เลยให้ทำให้ข้างล่างก็ดูมีสีสันที่สวยงามดูรวมๆแล้วก็สวยเลยครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ AmbientLight เนี่ย เราจะมีแอปพลิเคชันให้ลูกค้าสามารถปรับแต่ง เพิ่มแสงลดแสง ได้ด้วยตัวเองนะครับทำทุกอย่างได้บนมือถือ ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ใช้สะดวกสนุกครับ เวลาใช้งานจริงๆ ลูกค้าสามารถปรับเป็นสีเดียวค้างไว้ก็ได้นะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แบบเหมือนตอนที่ ผมถ่ายคลิปตอนนี้นะ จะเลือกเป็นสีเดียวค้างไว้ วันละสี อาทิตย์ละสีก็แล้วแต่ทำได้ตามใจครับ ทุกอย่างลูกค้าทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองครับ แล้วก็การต่อนะครับ เราจะจ้ำไฟออนนะครับ มาผ่านชุดฟิวส์และสวิตช์เอามาใช้งานนะครับ มีความปลอดภัยสูงครับ ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงกังวลว่าจะ เกิดอะไรเสียหายขึ้นกับตัวรถนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานสวยๆนะครับ กับไฟ AmbientLight จากสำนักเรา ฝากเพื่อนๆกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเรานะ ขอบคุณมากๆครับ